แปลงนี้ 29 ไร่ 1 งาน 88 ตารางวานะครับ อยู่ ตำบลวังกะทะอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมานะครับ อยู่บนเนินเขานะครับ มองไปเป็นวิวเขา ไม่เปลี่ยวมีเพื่อนบ้านนะครับ มีถนนเส้นหลัก หน้าติดถนนนะครับ ที่ค่อยๆเป็น เนินขึ้นไปนะครับ มีบ้านพัก ไว้ให้คนเช่า3หลังนะครับ แล้วก็มีลานกางเต็นท์ นะครับ พื้นที่เต็มไปด้วยต้นยางนานะครับ ยางนาเยอะมาก ยางนาขนาดใหญ่นะครับ มีน้ำมีไฟนะครับ มองไปฝั่งนู้นจะเป็นวิว วัดป่าภูหายลงนะครับ มีบ้านหนึ่งหลัง มีบ้านพักหนึ่งหลังนะครับ เป็นบ้านเจ้าของ ขายพร้อมบ้านนะครับ ขายพร้อมบ้านเลย นู่นจะเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับ ที่ผมซูมให้ดูเนี่ย จะเป็นบ้านพักตากอากาศ มีหลายหลังครับ นู่นก็ใช่ครับ นู่นก็บ้านพักตากอากาศ นะครับ ที่จริงสวยมากครับ สวยมากๆครับ ท่านใดสนใจ จะซื้อ เพื่อทำรีสอร์ทหรือลานกางเต็นท์ สอบถามได้ครับ 0862251119 ยินดีให้ข้อมูลครับ หรือท่านใดต้องการมาดูพื้นที่จริงสามารถนัดได้ทุกวันนะครับ นี่ครับ เดินขึ้นไปเป็นเนิน slope ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็วิวเป็นวิวภูเขาครับ เดินออกมาเป็นวิวภูเขาครับ สวยครับ สวยมากครับ